จุดเปลี่ยนวงการรถยนต์บ้านเรามาถึงแล้ว เมื่อ Great Wall Motor เปิดโรงงานอย่างเป็นทางการ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพวกผมเวลนะฮะอดีตวิศวกรเคยทำงานญี่ปุ่นและทำเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนนะฮะก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยี และรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน ต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเราทุกวันนี้นะครับ บริษัทที่เข้ามาลงทุนส่วนใหญ่นะ มาจากประเทศจีนนะที่มาเปิดโรงงานในโซนอุตสาหกรรมฝั่งชลบุรีระยองมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่ผมไปเช็คมาไปสืบข่าวมาเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทจีนเข้ามาลงทุนเปิดนะไม่ว่าจะเป็นพวกชิ้นส่วนยานยนต์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รวมทั้งยางรถยนต์นะครับซึ่งทำให้เขาสามารถแข่งทำตลาดในฝั่งเอเชียได้ ซึ่งสวนทางกับทางบริษัทญี่ปุ่นนะฮะเพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยวันนี้นะครับถ้าเป็นในภาคส่วนการผลิตเนี่ยเขามีแต่หยุดแล้วก็ลดไซส์ลงนะครับอาจจะด้วยผลกระทบจากโรคโควิดนะก็ทำให้ยอดขายมันตกลงฉะนั้นเขาก็ต้องลดต้นทุนลงก็มีการย้ายฐานการผลิตไปที่เวียดนามไปที่อินโดนีเซียซึ่งค่าแรงถูกกว่านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้บ้านเราเองเนี่ยต้องบอกว่าไม่สามารถแข่งในเรื่องของค่าแรงได้แล้วเพราะบ้านเราค่าแรงค่อนข้างแพงฉะนั้นถ้าจะแข่งได้เนี่ยมันต้องแข่งด้วยการผลิตที่จำนวนมากขึ้นอาจจะเพิ่มเทคโนโลยีทำให้ผลิตได้มากขึ้นหรือของอะไรที่มีราคาแพงเพราะอย่างล่าสุดที่ผมคุยกับรุ่นน้องมานะครับวันนี้ภาคการผลิตอาจจะมีการ move มีการกระจายไปส่วนของประเทศต่างๆเพื่อนบ้านเราแต่ในส่วน อาร์ แอนด์ ดี หรือส่วนที่เป็นมันสมองเนี่ยอย่างพวกการดีไซน์การพัฒนาวิจัยหรือการออกแบบเนี่ยยังอยู่ในบ้านเราอยู่ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าบ้านเรายังสู้ได้และเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะทาง Great Wall Motor ก็ได้เปิดโรงงานอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วสดๆร้อนๆเลยหลังจากที่ได้รับการส่งมอบโรงงานมาทาง จี เอ็ม หรือ General Motors ที่ขายโรงงานไปเมื่อช่วงต้นปีนะครับแต่เผอิญด้วยการที่ว่าติดโควิดนะฮะก็เลยทำให้ทุกอย่างแผนมันล่าช้านะไม่งั้นก็ผลิตปีนี้ไปแล้วแล้วก็ทีมผู้บริหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือบริษัทแม่อยู่ที่จีนนะฮะก็ทำให้เข้าประเทศมาอย่างยากลำบากเพราะว่ามันมีการกักกันโรคอะไรป้องกันเพราะว่ามันเริ่มมาจากจีนเนาะก็เลยทำให้ทุกอย่างล่าช้าแต่เอาเป็นว่าสุดท้ายก็เรียบร้อยนะครับแต่ทีนี้นะครับต้องบอกว่าทาง Great Wall นะฮะเขาก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะให้เมืองไทยเนี่ยเป็นฮับในการผลิตรถยนต์พวงมาลัยฝั่งขวาของทาง Great Wall Motor ทั้งหมดเลยถ้าเทียบเนี่ยพวงมาลัยฝั่งขวาเนี่ยทั่วโลกจะมีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีประเทศอย่างออสเตรเลียอินโดนีเซียอินเดียแอฟริกาอันนี้เขาบอกว่าจะกระจายผลิตจากบ้านเราเป็นหลักเลยนั่นหมายความว่าทุกโมเดลที่ทาง Great Wall ขายทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เครื่องสันดาปรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็รถยนต์อัตโนมัติหรือไร้คนขับเนี่ยก็จะผลิตในบ้านเรารวมทั้ง อาร์ แอนด์ ดี ด้วยอันนี้มิสเตอร์เจียนเจียเหมิงประธานของทาง Great Wall Motor Asia เนี่ยกล่าวเอาไว้นะครับก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะที่ทาง Great Wall Motor เข้ามาได้ถูกจังหวะมากๆช่วงที่บ้านเราเนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์กำลังเป็นขาลงกำลังซบเซานะเพราะล่าสุดที่ผมไปบ่อวินมาต้องบอกว่าบ่อวินตอนนี้แบบคือคนมันหายไปเยอะมากมันดูซบเซามันไม่คึกคักเหมือนประมาณช่วง เจ็ดแปด ปีก่อนตอนที่ยอดขายมันขายดีๆเนาะฉะนั้นวันนี้นะพอ Great Wall เข้ามามันก็ทำให้เกิดการจ้างงานมากขึ้นแล้วเขาก็มีการพูดคุยว่าเอ้ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยพนักงานทาง General Motors ที่ถูกปลดไปเนี่ยอยู่ช่วยรับพิจารณาพวกเขาเข้าทำงานก่อนได้ไหมนะครับเพราะทาง จี เอ็ม เขาก็ปิดโรงงานขายโรงงานอย่างที่ผมเคยทำคลิปไว้นะฉะนั้นทาง Great Wall ก็เลยบอกว่าเอ้ยโอเคเขารับปากนะจะรับพิจารณาคนกลุ่มนี้ซึ่งเขาก็ win เนาะได้คนที่มีประสบการณ์ทำด้านรถยนต์ไม่ต้องไป train เขาใหม่อยู่แล้วนะครับก็อันนี้ถือว่าก็ win-win ทั้งคู่เพราะล่าสุดผมก็ถามกับรุ่นน้องนะที่ถูกปลดจากทาง จี เอ็ม มาเนี่ยตอนนี้เขาได้เริ่มงานทาง Great Wall Motor เรียบร้อยแล้วและอีกส่วนหนึ่งนะก็คือส่วนของการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ในบ้านเราคือบ้านเราอ่ะนอกจากที่จะแค่ผลิตรถแล้วอ่ะคือมันมีซัพพลายเออร์ที่สามารถผลิตชิ้นส่วนให้กับพวกค่ายญี่ปุ่นค่ายฝรั่งได้นะครับฉะนั้นพอ Great Wall มาเนี่ยเขาก็บอกว่าช่วยอุดหนุนพวกนี้ได้ไหมอ่าอันนี้เป็นข้อตกลงทาง บี โอ ไอ นะซึ่งเขาก็บอกว่าเขาจะใช้ชิ้นส่วนจากบ้านเราในการผลิตรถยนต์เนี่ยถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะล่าสุดตอนที่ผมไปงาน ไอ วี Tech มาเนี่ยทาง Great Wall Motor เขาก็ได้เปิดประกาศรับซัพพลายเออร์ที่จะผลิตชิ้นส่วนให้กับเขาและก็มีคนสนใจเข้าร่วมเนี่ยมากกว่า สองร้อย รายเลยอันนี้มันก็จะทำให้เกิดการจ้างงานในบริษัทซัพพลายเออร์อีกด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะอย่างชิ้นส่วนไหนที่เขาไม่สามารถให้เมืองไทยผลิตได้นะอย่างพวกชิ้นส่วนที่มันต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงพวกเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าเพราะบ้านเราไม่เคยผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามาก่อนเนาะพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นส่วนไฟฟ้ากำลังทั้งหลายเนี่ยถ้าเมืองไทยผลิตไม่ได้เนี่ยเขาก็จะเชิญชวนพวกคู่ค้าหรือบริษัทซัพพลายเออร์ที่จีนเนี่ยเข้ามาตั้งโรงงานผลิตในบ้านเราด้วยนะครับบางคนก็จะบอกนี่ไงเห็นไหมจีนเนี่ยเข้ามาเดี๋ยวแม่งก็กินรวบนะบ้านเราก็ตกงานหมดผมต้องบอกว่ามันก็ไม่ต่างกันเพราะอย่างญี่ปุ่นเองบริษัทที่ผมเคยทำมาเนี่ยเขาก็เป็น โอ อี เอ็ม นะก็เป็นคู่ค้ากับบริษัทอย่าง Toyota Honda ที่ญี่ปุ่นเนาะบริษัทแม่มันอยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้วพอทางบริษัทเนี่ยเขาแตกสาขามาทำตลาดในเมืองไทยเขาก็ชวนมาให้มาเปิดตามทำตลาดที่นี่ด้วยนะครับเพราะเขาไม่ต้องไปหาซัพพลายเออร์ใหม่มันเคยดีลกันอยู่แล้วฉะนั้นผมอยากให้มองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะเพราะว่ามันก็จะเกิดการจ้างงานที่มากขึ้นแล้วเราก็ได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆมากขึ้นด้วยเช่นกันพูดถึงองค์ความรู้ใหม่นะในเมื่อวันนี้ Great Wall Motor เนี่ยเขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะให้ไทยเนี่ยเป็นฮับในการผลิตรถยนต์พวงมาลัยฝั่งขวานะครับแล้วก็จะผลิตทุกโมเดลที่เป็น global model เลยเนาะซึ่งอันนี้เขาตั้งใจว่าทุกโมเดลที่ทำขายทั่วทั้งโลกเนี่ยเขาจะทำขายที่ฝั่งไทยด้วยเช่นกันมันหมายความว่าอย่างพวกรถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์อัตโนมัติ ซึ่งพวกนี้มันเป็นรถยนต์เทคโนโลยีใหม่เนี่ยการที่บ้านเราจะผลิตได้เนี่ยบุคลากรก็ต้องมีองค์ความรู้ก็ต้องมีทักษะเรื่องพวกนี้นะเขาก็เลยคิดว่าวันนี้ไอ้ทักษะรถยนต์เครื่องสันดาปนะที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันไม่เพียงพอมันคนละทักษะกับรถยนต์ไฟฟ้า หรือพวกซอฟต์แวร์ที่ต้องใช้ในรถอัตโนมัติเนี่ยเขาก็เลยจัดตั้งเรื่องของ Training Center ขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้เขาจัดที่ประเทศจีนนะฮะบริษัทแม่ของเขาเพื่อให้บุคลากรได้เรียนรู้นะแล้วก็กลับไปเอาความรู้เนี่ยมาพัฒนาในบ้านเรานะครับมันก็เหมือนสมัยที่ผมเนี่ยไป train ที่ญี่ปุ่นเนาะอันนั้นคือผมอ่ะก็ไปเรียนรู้เรื่องของการออกแบบดีไซน์รถยนต์เครื่องสันดาปเนี่ยเพื่อที่จะเอาองค์ความรู้เนี่ยกลับมาเปิดแผนกดีไซน์ที่เมืองไทยเช่นกันนะครับซึ่งผมมองว่าอันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับใครที่จะเข้าไปทำงานอยู่ตรงส่วนตรงนี้เนาะเพราะอย่าลืมว่าวันนี้เราไม่ได้แข่งแค่ในประเทศนะเราแข่งกับประเทศอินโดนีเซียที่เขาก็ตั้งตัวเองว่าเขาจะเป็น hub ของเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าเช่นกันวันนี้ Great Wall มาลงทุนให้นะครับมีองค์ความรู้มีโน้ตฮาวให้ฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้มันเป็นโอกาสที่เราต้องเรียนรู้และรีบกลับมาพัฒนาบ้านเราให้เป็น hub รถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตให้ได้เราพูดถึงศักยภาพนะครับของ Great Wall Motor กันบ้าง Great Wall Motor ทำรถเนี่ยขายไปทั่วโลกนะมียอดขายถึง หนึ่ง ล้านคันต่อปีนะแล้วไม่ใช่ปีเดียวนะสี่ปีซ้อนนะครับขายไปมากกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็มีพันธมิตรเครือข่ายอีกประมาณ ห้าร้อย แห่งซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าเขาก็มีพันธมิตรที่แข็งเนาะถ้าเราผลิตรถยนต์ที่เป็นพวงมาลัยขวาออกมาเนี่ยเราก็สามารถขายออกไปทั่วโลกได้นะครับที่เขาใช้รถพวงมาลัยขวานั่นหมายความว่าเราจะสร้างรายได้จากการส่งออกได้เพราะวันนี้สินค้าส่งออกของบ้านเราเนี่ยมีรถยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์อีกด้วยนะครับก็เป็นการสร้างรายได้ทำให้เกิดการจ้างงานในบ้านเรามากขึ้นทีนี้กลับมาใกล้ตัวกันบ้างนะครับต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยจะขายรถยนต์ Great Wall Motor ผ่านบริษัท haval Sales ประเทศไทยนะครับแยกกับบริษัทที่เป็นโรงงานเนาะซึ่งตอนนี้ทาง haval Sales ประเทศไทยเนี่ยเขาก็วางนโยบายว่าเขาจะขายรถในราคาที่เหมาะสมนะอันนี้คือกลยุทธ์ของเขานะแล้วก็มีการบริการหลังการขายที่พรีเมียมเลยนะครับเพื่อที่จะลบภาพสบประมาทว่ายีรถจีนนะรถมันกิ๊กก๊อกกองแก๊งบริการก็ห่วยใช้แป๊บเดียวพังซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าวันนี้เขาวางว่าจะเป็น global model หมายความว่าการที่เขาจะออกแบบมาดีไซน์มามันต้องถูกใจคนทั่วโลกคุณภาพมันต้องยกระดับเทียบเท่ากับประเทศอื่นๆที่เขาขายอยู่ด้วยวันนี้ผมเชื่อว่ารถจีนมันจะหน้าตาไม่เหมือนเดิมนะมันจะไม่เหมือนเราเมื่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วเรามองว่ามันเป็นจีนแดงมันไม่ใช่เช่นกันนะครับมันเหมือนเมื่อก่อนนะบ้านเราจะนิยมใช้รถฝั่งยุโรปอเมริกาใช้รถฝั่งนั้นค่อนข้างแบรนด์พวกนั้นค่อนข้างเยอะพอวันที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาทำตลาดบ้านเราเรายังบอกว่ายี่รถญี่ปุ่นมันจะโอเคไหมใครจะซื้อถ้ามือสองเนี่ยไปขายต่อใครจะซื้อบ้างจนวันนี้นะฮะเขาก็ส่งเสริมมาเป็นบริษัทจีนนะมาทำตลาดผลิตบ้านเรามากขึ้นฉะนั้นรถจีนจะมีบทบาทผมก็มองว่ามันก็จะเป็นเราเหมือนเมื่อก่อนนะช่วงที่ญี่ปุ่นเข้ามาใหม่ๆอันนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของการรถในอนาคตแน่นอน สำหรับ Great Wall Motor นะคาดว่านะจะเปิดตัวขายเนี่ยน่าจะเป็นปีหน้านะครับ คิดว่าอย่างเร็วก็คือมอเตอร์โชว์อย่างช้าก็เป็นมอเตอร์เอ็กโปช่วงปลายปีเลยนะครับ ซึ่งคิดว่าถ้าเขาเปิดตัวนะเขาคงไม่เอารถแบบธรรมดามาอย่างพวกกระบะอะไรเงี้ยที่เป็นรถยนต์เครื่องสันดาปผมคิดว่าอันเนี้ยสู้ค่ายใหญ่ไม่ได้อยู่แล้ว ฉะนั้นเขาก็ต้องเปิดตัวเป็นรถพลังงานมาเรื่องอย่างรถไฟฟ้า หรือไม่ก็กระบะไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ซึ่งมันจะทำให้คนแบบว้าว ให้มันฉีกให้คนจำไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมว่า first impression สำคัญสำหรับแบรนด์นะ ฉะนั้นเขาก็ต้องเอาตัวที่เด็ดเนี่ยมาเปิดตัวนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็สรุปนะฮะสำหรับวันนี้ที่ Great Wall Motor เข้ามาเปิดโรงงานในบ้านเราผมมองเลยว่า หลังจากนี้นะตลาดรถยนต์ในบ้านเราจะพลิกโฉมเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับ เพราะอย่าลืมว่าวันนี้พอเขาเข้ามาผลิตเนี่ยเขามีกำลังการผลิตเนี่ยถึงประมาณ หนึ่งแสน คันต่อปี หมายความว่ารถยนต์แบรนด์ Great Wall เนี่ยจะเข้ามาวิ่งในท้องตลาดเรามากขึ้นนะ เพราะราคาเขาต้องแข่ง แล้วก็ทำให้ถูกกว่ารถค่ายญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนอย่าลืมว่าเราใช้รถฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปค่อนข้างเยอะนะ แล้วพอเราส่งเสริมการลงทุนให้ญี่ปุ่นเข้ามาปุ๊บ สัดส่วนรถญี่ปุ่นก็เพิ่มมากขึ้นในช่วงไม่กี่สิบปีมานี้นะครับ ก็เป็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ รถยุโรปก็ถูกแทรกถูกบีบไปเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับ จนวันนี้นะพอรถจีนเริ่มเข้ามามีบทบาทไม่ว่าจะเป็นค่าย เอ็ม จี นะ แบรนด์อังกฤษสัญชาติจีนนะครับ โฟตอน อ่า และอย่างตอนนี้ Great Wall Motor เข้ามา ผมเชื่อว่าหลังจากเนี้ยสัดส่วนรถญี่ปุ่นก็จะถูกแทรกลงไปแล้วก็จะถูกบีบให้เล็กลง เพราะรถจีนจะเข้ามาในราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นนะฮะ กับเทคโนโลยีที่มันล้ำกว่า ก็ต้องมาดูว่าญี่ปุ่นยังไม่มองเรื่องของพลังงานทางเลือกยังมองแค่ไฮบริดในขณะที่รถจีนมองเรื่องถึงเทคโนโลยี ห้าจี ระบบไร้คนขับรถพลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะถูกเบียดตกได้ไม่ช้าก็เร็วนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ใครคิดเห็นว่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องทางล่าสุดที่ติดตามก็คือ TikTok นะ เวลดันการันตีตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดมีเรื่องราวอัปเดตอะไรเจ๋งๆนะ ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ก็ฝากติดตามแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ